Sweet Dreams Coloring Kits ชุดนี้นะคะเป็นสมุดกิจกรรมนะคะแล้วก็มีเกมมี activities ให้ทำนะคะ ระบายสีได้ค่ะ มาพร้อมกับสีที่มีกลิ่นหอมๆนะคะถึง แปด สีค่ะ แล้วในเล่มนี้ก็ยังมี Sticker ที่มีกลิ่นหอมด้วยเหมือนกันค่ะ อีกมากกว่า ห้าสิบ ชิ้นเลยนะคะ ที่ให้เด็กๆได้แปะเล่นนะคะ ระบายสีนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมๆให้แบบฟรุ้งฟริ้งมากค่ะ ในเล่มนี้นะคะ นอกจากจะมี Sticker ที่มีกลิ่น มีปากกาที่มีกลิ่นแล้วนะคะ ยังมีเกมให้เล่นอีกมากมายมากถึง สามสิบ กว่าหน้าเลยนะคะ สามารถที่จะระบายสีก็ได้นะคะ หรือว่าเล่นเกมแล้วระบายสีด้วยก็ได้ค่ะ เล่มนี้ก็สามารถที่จะฉีกเป็นแผ่นๆได้นะคะ ไม่ต้องพกไปทั้งหมดก็ได้ แต่ถ้าเกิดพกไปทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีที่เก็บให้นะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ น้ำหนักเบานะคะ เราก็สามารถที่จะพกพาไปในที่ต่างๆได้ง่ายค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้ทั้งสมุดนะคะ ได้ Sticker แล้วก็ได้กิจกรรมด้วยค่ะ